แต่มันจะกำลังจะโหลดไม่เสร็จ นี่คือแมปไหน แมปของศตวรรษใหม่นะฮะ คนเล่นเนี่ยแบบมันไม่ใช่แมปแนวแบบ brainrot เอาชีวิตรอด มันเป็นแมปขุดแร่ครับ เอาจริงอะเอาจริงๆผมเคยถ่ายแล้วนะ เคยถ่ายแล้วแต่หลุดเว้ย หลุด คลิปมันหลุด คลิปมันหลุด เออ แล้วผมต้องมาถ่ายใหม่นะครับ นะฮะ ตะกี้ยังเข้าไม่ได้เลย ทำไมมาจากไหนเป็นล้านเลยอะ อุ้ย ทุกคน คือผมเนี่ย คือผมไปเริ่มเล่นมา จริงถ่ายไว้แหละ แต่มันหลุดครับ มันหลุด ขวานในถ้ำน่าจะดีกว่าละ ขวานในถ้ำไม่รู้อะทุกคน คุณขายอะไร อยากรู้ว่ามันจะมีสต็อกข้างในไหม เออ ของโคตรดีเลย คุณต้องการอะไร แป๊บหนึ่งนะ คือผมยังใช้ขวานแบบกากๆอยู่เลย แต่แป๊บหนึ่งนะทุกคน เออ คือมันจะมีขวานอีกด้านหนึ่งอยู่ในนั้น แล้วเงินที่เราได้มาจากไหนอะ คือผมไม่รู้นะทุกคน คือเราออกเกมไป คือมันจะฟาร์มตังค์ให้เราเหรอ คือยังไงอะ ขอดูในถ้ำหน่อย ผมอยากได้ขวานด้ามเนี้ย หรือไปเอาขวานอันนั้นดี ไปดูขวานนั้นก่อนนะ เอ้ย ดูขวานนี้ก่อนว่ามัน damage เอ้ย ไม่ใช่ อุ๊ย อุ๊ย ตก ตก เอ๊ะ อันนี้มันแรงไหม ราคามัน พลังการขุด 33 ไปดูอันนั้นดิ พลังการขุด 33 ความเร็วการขุดลบ 30 ระดับ 2 พลังการขุด 33 เพิ่มโชค 10% เราจะจำมันนี้ไว้ 33 กับ 10% ลบ 30 เนี่ย พลังการขุด 24 อุ้ย เราไปซื้ออันนั้นคุ้มกว่านะ เนี่ยทำไมราคามันน้อยกว่าทุกคน เฮ้ย พ่อค้าตรงนี้มันหลอกเรา เราต้องใช้ฉลาด เราต้องใช้สมองนะ หรือมันดีกว่ายังไงไม่รู้นะ แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่า ซื้ออันนี้กัน เงินหลักล้านวะ ใช่ มันมีทองไม่พอ มอง คือผมต้องมองยังไงอะ ต้องมองยังไงให้เป็น 1 ล้านอะ เออ ตอนแรกกูงงอยู่ว่าเงิน 1 ล้านมาไง ไม่ใช่ โอ้ สมองเราโคตรฉลาดเลย เราแบบ อุ้ย สมองเรา แป๊บหนึ่งนะ ตะกี้ผมขุดด้วยกล้วยปะ คือผมไม่ได้มองนะ ผมกด auto click อยู่ ไม่ได้ auto click ดิ คือผม auto click คือตะกี้ ไม่รู้อะ ไม่ได้ auto click อะ แต่มันขุดด้วยกล้วยปะ กล้วย นี่ไงกล้วย คือผมไปเล่นมาครับว่า ไม่รู้ว่ากล้วยอะ มันเพิ่มนี่เว้ย คือมันเพิ่ม มันเพิ่มอะไรอะ ไม่รู้อะ แต่มันเพิ่ม damage ไม่รู้ แต่ผมเห็นมันดี หน้าตาสวยดี โอเค เราขุดแร่น่าจะเยอะพอแล้ว ทางไหนอะ ทางนี้ ใช่ปะ หืม คือยังไงอะ
Ante คนมันหิวอะ
มาทำนี่ดีกว่า อาวุธ อาวุธ แล้วก็เห็ดหอม ทำดู บีบนะ บีบไปเรื่อยๆ อยากรู้อะว่ามันดาบอะไร เกลียดขั้นนี้สุดแล้ว ขั้นนี้ทำยาก ขั้นนี้แหละ โอเค เราได้ดาบที่ดีกว่าแล้วนะ ขวาน เออ เราเอาไปขายดีกว่า ขายน่าจะได้ราคาแพงอยู่ คือผมไม่อยากจะเก็บดาบเลย ได้ดาบใหม่ก็ขายทีเลย ดาบใหม่มาปุ๊บ ขายปั๊บ 300 300 เกือบ ซื้อนี้ได้แล้ว มาขวานใหม่ ลองใช้อาวุธใหม่ก่อน ไปช่วยเขา อุ้ย ตีแรงนะ เออ ตีแรงอยู่ ได้ achievement นักฆ่ามือใหม่ เดี๋ยวฟอสมาก็มาว่ะ อุ้ย ขุดอันนี้แล้ว ขุดหินนี้ได้ละ หินนี้ยังไม่เคยขุด ขอดูหน่อย อุ้ย ได้ทีละสามเลยเหรอ ดีดี แต่ต้องระวังมอนสเตอร์ด้วยอะ ถ้ำลึก เราเข้ามาสู่ถ้ำลึกแหละ เราต้องเรียกเพื่อนมาด้วยเว้ย แบบเรียกเพื่อนมาช่วยตีอะ เออ แบบนั้นน่าจะดี ดูเลเวลแต่ละตัวดิ ใครเริ่มมาก็ 3 แล้วอะ มา ลองสู้ สู้จัดการก่อน ใจเพื่อนเข้ามาด้วยอะ ถ้าสู้ดูเหมือนจะไม่ไหวเลย เนี่ยแป๊บๆจะตายเนี่ย เราเนี่ยจะตาย ไม่ใช่ใครหรอก ว่าขุดหินต่อเหอะ เลเวล 9 แล้วทุกคน เออ อะไรเสร็จแล้ว นี่ก็ อันนี้มันคล้ายๆ <coughs> มันคล้ายๆฟิตนะ แบบอันนี้เป็นทุ อันนี้ขุดถ้ำ อันนั้นตกปลา คล้ายๆกันเลย หรือคนสร้างคนเดียวกัน ไม่รู้ มาครับ อันนี้ อุ้ย ทอง เงิน แล้วอันนี้ด้วย ใส่ ทำอะไร ทำเป็นอะไรดิ ทำเป็นอาวุธนี่บ่อยแล้ว ทำเป็นเกราะ ทำเป็นเกราะมั่ง อยากได้เป็นเกราะมั่ง เดี๋ยวทำเป็นเกราะมั่ง อยากได้เกราะแบบชุดตัว ไม่เอาแบบหมวกแล้ว เดี๋ยวเป็นหมวกแบบอื่นไม่ใช่ หมวกแบบอื่นก็ได้ อันนี้มันน่าเกลียดเกิน คือนี้มันน่าเกลียดเกินเว้ย หมวกอันเนี้ย ก็เทเยอะอยู่นะ โอ้ หมวกอันนี้อีกแหละ แย่แย่แย่ ต้องทำยังไงให้มันดี เออ แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่ง ยังไงดีอ่ะ ไม่รู้ แค่ 400 เงินสัก 1,000 เออ มันมีวิธีฟาร์มตังค์ไหมวะ ฟาร์มตังค์เนี่ยต้องการวิธีฟาร์มตังค์มาก โอเค เราน่าจะได้ดาบยักษ์ เพราะผมดูเปอร์เซ็นต์แล้ว มันก็เยอะอยู่นะ อุ้ยแต่ยากว่ะ อุ้ยอันนี้ยากนะ รู้สึกมันกดยาก รู้สึกมันกดยาก เพราะปกติดาบปกติมันเนี่ย ดาบปกติมันกดนิดๆมันก็ได้แล้วอะ อันนี้ยิ่งยากเลย เอ๊ะ หุย มันก็ไม่ได้ยากมากอะ แอบยากนะ ดาบนี้คือได้แล้วอะ มันไม่ได้ดีอะ กี่ damage นะ เมื่อกี้ damage เท่าไหร่นะ damage เท่าไหร่นะ damage โอ้โห มาดิ เห็น damage โอ้โห damage มันตีไงวะ แต่มันก็ตีช้า เออ พูดเลย ตีช้าชิบ คือตีช้าแบบตีช้ามาก ช้าแบบไม่รู้ว่าจะช้ายังไงแล้ว เอา โอเค ตอนนี้เรามีเงินเป็นพันได้ไงวะ คือตอนนี้เราต้องกำจัดหรือหาแร่ใหม่ๆอ่ะ เออ เดี๋ยวผมไปหาแร่ใหม่ๆก็ ไม่ก็ฆ่าตัวใหม่ๆก่อน ตะกี้ได้หินใหม่ปะ แร่ใหม่ นี่ไง แร่ใหม่ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราทำอาวุธดู <coughs> อาวุธคาตานะ น่าจะได้คาตานะนะ ลองดู ไม่ได้คาตานะก็ไม่รู้เราจะได้อะไร อยากได้คาตานะบ้าง ไม่รู้ว่าคาตานะคือได้ยัง เนี่ย อันนี้มันเร็วกว่า อันนี้มันเร็วกว่าเนี่ย เห็นชัดๆเลยว่าเร็วกว่า เกลียดขั้นนี้สุดเลย โคตรเกลียดเลยขั้นนี้ เหมือนแมปฟิตอะ กดยาก แต่อันนี้กดยากกว่า ยาย แล้วก็ตี อุ๊ย อันนี้ดาบยาว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่นะ ดาบใหม่ damage ขอสักหลักเก้าอะ ไม่ กาก แต่อันเนี้ยตีช้าผมไม่ชอบ มันตีเร็วก็น่าจะดีกว่าแหละ เดี๋ยวเอาดาบอันนี้มา ดาบครูสงฆ์ damage ก็ไม่ได้ห่างกันมาก ตีช้า ตีช้าเหมือนกันมา อันใหม่มาเลย ตีช้าเหมือนกัน อันใหม่มาเลยฮะ ครั้งนี้เป็นถุงมือ ถุงมือคืออะไร ถุงมือคืออะไรครั้งนี้ อันนี้ผมไม่รู้ อะไรคือถุงมือ อันนี้กดง่ายนะถุงมือเนี่ย ถุงมือแอบกดง่าย มา ลองดูอีกรอบ มันก็แบบดาบเก่าๆแบบ ดาบนี้เหมือนเราเคยใช้แล้วมั้ง ดาบนี้เหมือนเคยใช้แล้วอะ มันไม่ได้ดีมั้ง แต่ถ้า damage เยอะก็ดีอยู่อะ ลุ้น กากจังเลย เอาไปขายดิ วัตถุดิบเราไม่เหลือแล้ว damage เร็วความโจมตี เหล็ก อ๋อเราขายไปแล้ว เดินไปไหนเนี่ย มาทำ quest กัน พื้นฐานการขุดแร่ภารกิจใหม่พื้นฐานการขุดแร่ กล้วย รับหิน มันหินแล้ว รับทองแดงเราจะขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันอ๋อ มันก็ขุดง่ายๆอ่ะหินไอ้กล้วยเนี่ยกล้วยเนี่ยของยากเลย กล้วยเนี่ยมันไม่ค่อยออกทุกคนกล้วยไหนไม่ค่อยออก รับทองแดงทองแดงก็ไม่ได้ออกยากนะ ทองแดงมันก็ไม่ได้ออกยากเท่าไหร่นะ เนี่ยทองแดงมาแล้ว ไม่ใช่ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาทองแดง นักขุดเหมืองเอาซีเมนต์มาแต่ไม่ได้อยากได้ โอเคกล้วยออกและกล้วยออก อุ้ยทุกคนผมได้หินระดับ epic หายากนะ หายากอยู่ หายากที่สุดในเนี้ย โอเคภารกิจเสร็จแล้ว ได้เงินมา100เอามาครับพ่อ เอาของ epic ไปครับดู ทำไมไม่รู้มันหายากนะแต่ของหินน่ะมันมีไว้ครับเว้ยหินมีไว้ครับ อย่าลืมอย่าลืมหินมีไว้ครับ มันมีไว้ทำอย่างอื่นด้วยไม่รู้ มันไม่ออกเลยวะ อะไรมัน0%หมดเลยอะ มี100% ดาบตรงไม่เอาไม่เอาอยากไม่เอาอยากไม่เอาดาบตรง ไม่เอา ดาบตรงดาบตรง คาตานะ กูอยากได้ขวานใหญ่ หิน หินดาบตรง อะไรอ่ะ มีแต่อะไรเนี่ย หินทรายออกไปเลย กระดาษแข็งถุงมือ ถุงมือแทบไม่มีอะไรดีเลย คาตานะมันใช้อะไรวะ ดาบยักษ์ อะไร ดาบยักษ์มาอยากได้ดาบยักษ์ ผมรู้สูตรดาบยักษ์อยู่เกมมันดูมาแล้ว ดาบยักษ์16แล้วก็ ขวานยักษ์ ไม่เอากูไม่อยากเอาขวานยักษ์ ขวานยักษ์มันก็ออกอยู่ดีอะมึงเป็นอะไรกับขวานยักษ์วะ ดาบยักษ์ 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 ดาบยักษ์ใช้อะไรวะ มันก็เป็นคาตานะ คาตานะอุด คือดาบคาตานะ What the คาตานะ เออ มา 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 คาตานะ มา มา คาตานะ หรือดาบยักษ์ เราอาจจะดวงนี้ได้ดาบยักษ์ก็ได้ คาตานะก็เอามาเหอะ คาตานะมา คาตานะก็มา คาตานะ อยากได้คาตานะอยู่แล้ว นี่ไงคาตานะ แปลกๆว่ะ คาตานะมันดูแปลกๆ ต้องมองยังไงให้มันแย่ มา damage แรงๆหน่อยเฮ้อะ
คือเอาง่ายๆคือดีกว่าทุกคน
Damage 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 สามจุด อี เอานี้ก็ได้ เกราะ เกราะเอากล้วยใส่เลย อ้าว มันจะได้เกราะดี ว้าว ได้ชุดสักที ชุดก็มาแล้ว แย่แย่ บอกกูแต่แย่แย่แย่ ทำเองไหม โดยเฉลี่ย ราคาแอบแพงนะ ใส่ชุดเกราะ ชุดเกราะ ชุดเกราะ ได้ชุดเกราะมาแล้ว ไปขุดเหมืองต่อ อ่ะ แค่ฆ่าซอมบี้สี่ตัวเองอะ แป๊บหนึ่งนะ แค่ซอมบี้สี่ตัวมันจะไปยากอะไรวะ แล้วทำไมกูมาเจอเลเวล 9 น่ะ อ่ะ เจอตัวไหนฆ่าตัวนั้นครับ แต่เลือดมันเยอะกว่าเรานะ ไปดีกว่า มาเอาเลเวลนี้ก่อน ฆ่าตัวกากก่อน ฆ่าแล้วตัวหนึ่ง ฆ่าต่อครับ ขุดไปด้วยครับ ว้าว 11 แล้ว อุ้ย ได้อีพิกแล้ว โชคดีจังวะ คืออะไรอ่ะ คุยกัน มันไม่มีให้คุยวะ หรือมันเป็นไอ้ชายคนนั้นวะ เดินไปดูก่อน ไม่ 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 เดินไปดูก่อนแป๊บนึง หรือมันเป็นไอ้ชายที่มันอยู่มุมตรงเนี้ย มันอยู่ไหนวะไอ้ชายคนนั้นอะ ไง มาขวางดิแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ดิ มันไม่อยู่เนี่ย มันอยู่ไหนไม่รู้อะ อยู่ไหนไม่รู้ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เออ อยู่ไหนวะ นี่ไง คนนี้ปะ มันคุยไม่ได้ ให้คุยอะไรกูมาวะ มันเป็นหมวกนิรภัยหนัก หนักจริง หนัก หนักจริงนะ แต่ขึ้น มันขึ้นได้เหรอ จะขึ้นช้า อันนี้สังเกตได้เลยว่าขึ้นช้า ขึ้นช้ามาก ดูสิ มันจะกดยากกว่าอันอื่นไหม ถ้าอันนี้จบก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อ ผมจะเล่นวนไปแบบนี้มันคลิปก็ทั้งปีอะ ถ้าจะอัดไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ต้องมีแบบ ไม่รู้อะจะจบคลิปตอนไหน ไม่รู้เหมือนกัน ทำดาบนี้ก่อน เอ้ย ไม่ใช่ ทำหมวกนี้ก่อน ว้าว ว้าว ว่าผมต้องทำหมวกด้วยว่ะ
เออ ใช่ ใช่
เราต้องทำหมวกนี้ด้วย ต้องทำหมวกด้วย ชุดเกราะกับหมวกไม่เข้ากันเลย โอ้ย จุ่มน้ำ ไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรดูแปลกขึ้นเลย 200 เลยเหรอ ราคา 200 เลยเหรอ ครั้งนี้จะเอาเป็นหมวก แต่ของเราไม่พอ เออ ของเราไม่พอปะ
โอ้โห ของเล่นชิ้นละเก้า
โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย